เอา
รับประกันสายตาครับ บ่แตก
นี่ ของแท้แท้วะ นี่ครับเรามาอยู่กับมหา <laughs> อันนี้มหาไฟมหานะครับเนาะ นี่ เขาจัดให้ทีมเขาทีมงานพร้อมทีมงานซอสปายครับกองเหอ กับแตงโมเนานะครับเนาะ
เขาให้ซื้อครับ
วันนี้มาต่อสายไฟให้ส่งงานพร้อมส่งงานครับผม
รับประกันสุดสายตาครับ
ไปสิมาติดต่อให้ชุดละ450นะครับเนาะพร้อมหลอดพร้อมติดตั้งเลย เอาละครับเนาะ เลือกสีเลือกไฟได้เลยครับเลือกขนาด
หลอด 450ได้3หลอด
ครับหลอดหรือสีเพิ่มขนาดเป็น4ก็ได้หรือสี2ก็ได้ติดต่องานได้นะครับไอ้บ่ว่าสิเป็นงานเหล็ก
นี่ 450
เดี๋ยวก็จัดให้ได้แบบคันอยากได้ไม้ไผ่ก็บอกนะครับเด้อ จัดให้ได้เบิดครับ แม่นครับผมไม้ไผ่นี่ก็สิราคาซอบๆลงอย่างน้อย
เขาขายเยอะกว่า
แต่ว่านี่
เขาขาย450เขาขายเยอะกว่า
นี่นะครับนี่หัวปักริ้วหัวปักเนาะอย่างน้อยนี่นี่หัวปักของเฮา นี่ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นี่ปลั๊กนี่สายก็ต่อให้1,800รอบ นี่นะครับนี่ชุดสายไฟของเฮา อันนี้มันนี่พอดีได้เด้อครับนี่บ่มีช็อตนี่จะให้เบิ่งเลยนี่ นี่
บ่มีช็อตมีแต่ดูด
<laughs> จะดูด
ภาษา
นี่
ประสบการณ์20 ปีครับเรื่องไฟบนกินผมดังเอ๊ะดุด
แม่น <laughs> นี่ครับพร้อมทีมงานจัดให้ได้เบิดเลยครับเลือกสีเลือกลายได้เลยครับ สิเอาเป็นวงกลมสิเอาเป็นวงรีสิเป็นหลอดตรง มีหลอดก็มีหลายขนาดหลายแบบ หลอดนี่อันนี้ที่เป็นหลอดแข็งนะครับเนาะแบบหลอดอ่อนก็มีให้นะครับ นี่ในการ อันระยะที่ว่าระยะติดตั้งนี่เลือกได้นะครับอันนี้5 เมตร ระยะความห่าง5 เมตร คันอยากได้เป็น6 เมตร7 เมตรก็จัดให้ได้ ครับขอบคุณครับจบเพียงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ